อยู่บ่โอ้ยอุกหักโอ้ยไม่บอนหามขึ้นน้อยแท้บ่
ไม่อันนี้ก็
อย่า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 โอ้ยเสียวเด้
คือเราเว้าหนนา บ่ได้นะ
ไม่นั่นสิห้าก่อน
ไม่ก็ฮักกับแข้งคนนี่อีกกับไป
กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เนาะแม่น้องมินตาขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมพบพ้อกันมานี่กะ ยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ยกะถือแพ <laughs> ถือแพเวียงบ้ายตอนนี้เนาะกำลังสิเกียมลงไปวัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็คือคลิปก่อนนั่นแม่น้องมินตาก็ได้เล่าสู่ฟังแล้วเนาะว่าเมื่อนี้เนาะทางหมู่บ้านของแม่น้องมินตา ก็มีข่าวดีแน่พี่น้องเลยก็เพราะว่าตอนนี้นะทางเฒ่าแก่นาโฮมหรือว่าทางครูบาเพิ่น กำลังนำพระพุทธรูปเนาะมาแต่ทางนครปากเซพี่น้องเลยตอนนี้นะเพิ่นเดินทางใกล้สิมาฮอดวัดว่าอารามแล้วว่าซั่นเนาะจังใดกะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตากะสิได้พาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามรับชม สิได้พาทุกคนลงไปเบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกันพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางวัดว่าอารามเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาลงจากรถแบบใดพี่น้องเลยเพิ่นจะเอาลงได้บ่หรือจังใดเนาะจังใดกะไปรอรุ่นน้ำกันพี่น้องเลย จังใดกะสำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลย แล้วก็สิบอกว่าอย่างไรพี่น้องเลยเพราะว่าคลิปก่อนนั่นหลายๆมี FC บางท่านเพิ่นก็ว่าแม่น้องมินตาอย่าจมหลายว่าซั่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิพาทุกคนลงไปเบิ้งพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางวัดว่าอาราม วัดบ้านของแม่น้องมินตาเองเนาะว่าเพิ่นนำพระพุทธรูปมาฮอดแล้วบ่ตอนนี้หรือจังใด โอเคครับไปติดตามรับชมน้องกันพี่น้องเลย เปิดภาพออกมากะ มาฮอดเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเลยหลังจากที่พากันมา ถ่าตั้งแต่
ดงดง
โดนๆ
เอาอันโอน้ำแม่มาแน่ ตัวมีโอน้อยเด้อ
เป็นพระพุทธรูปเนาะพี่น้องสององค์ เพิ่นจะเอาขึ้นมา ไว้น้ำพระองค์ใหญ่พี่เหล่าพี่น้องเลยป้อ
นั่นน่ะบอกแม่นั่นนี่ก็บ่ได้ขึ้นปัดไปเอาพลอยแน่
อ๋อ
ป้าเอาพลอยมาแน่ขอบ่ฮู้จักว่าบ่อนสิเมียนจักสิเมียนใส่บ่ได้ปัดไว้แล้วเนาะ
บ่ได้ปาดไว้เด้อ
มีแหละพลอย เอาขึ้นให้ผู้ชาย
ให้ ให้ผู้ให้อันนั้นเพิ่น
ไอ้ผู้ชายเจ้า ปัดละ ปัดดู เขากับปัดได้คือกันนั่นแหละโอ๊ย บ่แล้วมันตาคนผู้ชายเอาผู้ชายปัดดูปัด ปัดแน่บอนจะเอาไว้นั่น
เป็นพระพุทธรูปมาแต่พูนได้พี่น้องเลยเนาะมาแต่ทางภาคใต้เพิ่นได้เพิ่นเอามาแต่ไกลได้พี่น้องเลย ก็ถือว่าน้ำหนักนี่บ่ธรรมดาได้พี่น้องเลยป้อสององค์เลยเนาะ เดินทางแต่เช้าๆเพิ่นแหละคือสิแม่นพี่น้องเลย ค่ะเราเบิ่งเพิ่นเอาพระพุทธรูปลงเนาะพี่เนาะ
ห้องตีนไว้นะห้องตีนไว้แล้วน้ำไหลขึ้น น้ำระเบิดขึ้น
อยู่อะนะวัดศรีบัวบานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ วัดศรีบัวบานบ้านโคกประวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ก็ถือว่าเป็นบุญอานิสงส์หลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มีทาง ผู้เพิ่น ใจดีเนาะมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ถวายเนาะถวายอาณา พระพุทธรูปสององค์ให้แก่วัด บ้านเฮาพี่น้องเอ๋ยคือวัดอาณาบ้านแม่น้องมินตาเนาะวัดศรีบัวบานบ้านโคกประวายพี่น้องเอ๋ย ก็ ถือว่าเป็นบุญอานิสงส์หลายหลายทุกคนเลย ผมแม่นใส่เบรกไว้อยู่บ่ไปโย เอาไว้พี่ก็ได้พลอย เป็นแต่ย่านไหลแท้ไหมนะเขาบอกไม้อันนั้นมาห้องอีกบ่ ไม้อันตีนไม้ให้ได้เป็นแต่ย่านไหลแท้
หลายคนเนาะขึ้นไปแล้วเลยแล้ว หลายคนเนาะ หามันก็ยังบ่หาไม่ไงนะ คนเขาเป็นไร คนมาขึ้นสองคนมาขึ้นได้แล้วเนาะ
<laughs> เพิ่นเคยเอาขึ้นเลยเนาะ
บนนอกเลยด้วยนะ
มีแต่นะไอ้น้องชายเพิ่นพี่น้องไงเนาะ ช่วยกัน อ๋อ น้ำหนักก็บ่แม่นง่ายเนาะ
โดนคนโดน
บ่นายมาแต่นั่นบ่มาแต่บ้านใดก็
บ้านรัก14
บ้านหลัก14
นคร
นครปากเซ
แขวงจำปาสักเนาะไกลสมควร ต้นทาง
เดินทางนี่บ่แม่น5-6 ชั่วโมงเพิ่นบ่จักนี่
ออกแต่ 7 โมงเนาะ
อ๋อ
คือว่าระยะทางประมาณ6เดี๋ยวนี้6เดี๋ยวนี้จะกี่โมงเลย 2 โมง 2 โมงไปก็ได้เอาเนาะ ออก 7 โมง
เดินทางแต่ 7 โมงเช้า
8 โมง 8 โมง 16 8 โมง 16
ถือว่าหลายชั่วโมงสมควรพี่น้องเอ้ย มันนั่นเนาะ
ถ้ารถเขาประมาณ 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง
คนเฮาบ่หลายบ่หรือได้ใด เอิบเอิบโอ้ สิยากอยู่เนาะคัน
เฮ้ยคิดดูเป็น คนอยู่ที่น้ำเนาะ พวกน้องเขาให้แล้วเนาะ
มีเสื้อขาวดึงพร้อมได้
โอ้ยเขาขึ้นง่ายนะ
ฮะ เฮ็ดได้สารเอาขึ้นตะกี้
ที่เขาใส่มันออกดูแล้วสามสี่คน เอาห้องมันคือแล้ว
เจ้าก็บอกวิธีผู้เจ้าเคยเอาขึ้นนะ
นอนนะ นอนนะนอนฝั่ง เอา ป้าทางกลางนะนอนไม่เขา
กะสิโอนๆในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอนเสียงรถเพิ่น เด้ ทางนี้ โอ้ไม่ฮักว่าจังอะนะ ฮันไม่ฮักแด่ เนาะ รวบรถ
มาดิโอ้ย300โลมา
เอายังบัดนี้
เป็นยาวเลยใครที่ยาว
ผ้าบ่เฮ็ดเด้อ
จานมาไปเลย
จานเล่าไปแล้วแม่นอยู่ อบอบอุ้ย อบเด้ขึ้นนะเด้ ตกใจแล้วเมื่อกี้นี่เสียงอาบนะ หลายคนโพดกับว่าจ้างแนวเห็ดเนาะ
อันนั้นชีคนขึ้นได้ไอ้เราสามคนบาท
โอ้ ทางนั้นยังโย่อยู่ ป้าด ประมาณจักโตนนี่บ่ลอย สองโตน ป้าด น้ำหนัก2 โตนพี่น้องเลยเนาะ ถือว่ารถแล้วนี่เก่งสมควรแน่นี่เดินทางไกลไกลพี่น้องเลย
เสียนั่งโฮมก็ให้บาทดิ นี่ มึงบ่อยากนั่งโฮมไงเอา
เออ ครั้งที่สองพี่น้องเลยบาทนี่
นั่งโฮมได้
รอบที่สอง
เอา เดี๋ยวทอดแดด
ถือว่ากำลังขุนเขียวลง เพราะว่าน้ำหนักติดกระลายเนาะ ก็ถือว่ายากอยู่ได้พี่น้องเลยเอาขึ้นนี่ก็ได้ โอ้
เด็กย่อไปได้
เสียวด้วยเนาะ โอ้ เอ๊บ โอ้ยย่านเด้ <laughs> ย่อไม้ทั้งลมขึ้นน้ำ ไม้ทั้งลมพอบ่มีไผย่อขึ้นเอ๊บ
ถ้าเสียไม่เสียได้บัดนี้
เหยียบวะเหยียบให้เส้นทั้งนี้เอ๊บเด้ <laughs> ค่ะคือง่ายกว่ากี้นี่เนาะวันนี้
เดี๋ยวฉลาดไปน้ำฉลาดไปน้ำ
เมื่อกี้นี่ล้างกวบหนึ่งก็ตกใจค่ะเลย
ฉลาดไปน้ำฉลาดไปน้ำ
เด้ง่ายกว่าเก่าเลยเด้บ่านี้
บ้านเพิ่นเคยเฮ็ดเฮียนน้ำเพิ่น
เอ๊บ ถือว่ายัง
ตั้งให้ได้โลดเด้อตั้งให้ได้โลด ตั้งให้ผู้ดีโลดให้จามเพิ่นเบิ่งผู้ดีละ ภาพสิโลด
พ่อใหญ่แล้วว่าตั้งให้ได้รถเด้อแล้ววะ
เดี๋ยวไปแล้วบักเทียนทานเนาะ
<laughs> ตั้งให้ได้บาทเดียวแล้วมันจังว่าได้อันนั้นยากหลายเทื่อเนาะ
เอาผ้าขึ้นมาตั้งให้เนาะ
แม่
เงียงง้างถูกเอาไปแล้ว
เออ ซ้ำกันนะว่าแต่ละองค์นี่ คือว่าในใดเนาะ พระองค์ใหญ่มีอันนั้นแล้วว่านี่เนาะ มีลูกมีหลานแล้วว่านี่ <laughs> มีลูกหลานนั่งสองฝากข้างว่านี่ ครอบครัว เพิ่นก็เขียนชื่อใส่ ครอบครัวเท่าสร้างนางจอยบ่ ผู้เพิ่นนั่นน่ะนั่นให้นี่บ่ลุง
เพิ่นผู้บริจาค
ผู้เพิ่นบริจาคให้อันบ้านเฮานี่เนาะโดยพี่น้องเลยเนาะขออนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะครอบครัวทาน สร้างกับ นางจอยพี่น้องเลย เพิ่นอยู่ทางพูน นครปากเซ่ผุนพี่น้องเลยพ่อเถอะ ป้าเจ้า แห่งนักเด้อบ้าน แห่งนักเด้อพี่น้องเลยบ้าน พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ อนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเลยเนาะ เอาพระพุทธรูปมา ไว้อยู่ที่วัด ศรีบัวบานบ้านโคกประวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเลย ก็ถือว่าเป็นบุญอานิสงส์หลายหลายพี่น้องเลยเนาะ ถือว่า เป็นบุญอานิสงส์หรือว่าบุญหลายพี่น้องเลยเนาะก็มีทางครอบครัวทานสร้างแล้วก็นางจอยเนาะเพิ่นก็ได้ ถวายเนาะถวายพระพุทธรูปให้แก่วัดบ้านของแม่น้องมินตาพี่น้องเลยรู้สึกดีใจพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ เป็นบุญ เพิ่นคือบ่เอาทางนั้นขึ้นแล้วก็ปีนเลยบ่ โอ้ยหน้าแล้วก็อันนี้เด้บ่แล้วปีนกลับเด้ เอานั่นเพราะว่าบ่แล้วผัดได้ปีนหน้าปีนหลังนะเนาะ อันเด้โอ้ยหลังอีกแล้วโอ้ คันว่าเพิ่นปีนหลังมาแบบสั้นรถนะโอเคมันสบายเนาะ อันนั้นเพิ่นปีนหลังรถเด้
บ่เต็งไว้เด้อไม่ฮะ
ภาพรวมบรรยากาศกำลังเอาพระ ขึ้น หรือว่าพระลงแต่รถพี่น้องเลย มีแตะปู
เรามา
รถเพิ่นนี่ก็บ่มอดก็เนาะจังบ่ใจฮ้อน
เต็งเขาออกมันไข่ เจ็บเป็นแถวไข่ เขาออกแล้วมันเข้าเลยของออกมันโยกเลย โยกเจ็บหัวตกตาย ป้าเลยบานไปมา นี่นะถึงนี่ครบก็ได้อยู่ตรง ไข่ออกแต่
โอ้เพิ่นสิปิ้น เพิ่นสิปิ้นหลังไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิตั้งขึ้นอันนั้นเลยเนาะ ตั้งให้ถือบอลเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ของน้ำหนักบ่ได้แม่นน้อยเนาะ <laughs> เออ คือเก้าลายกะ หากคือว่าและเปลี่ยนกันเข้าคือว่าแล้ว หากเขาว่าเพิ่นเคยเอาขึ้นแล้วหั่นแหละ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นสิเอาขึ้นได้บ่
ได้เนาะเสื้อขาวบ่มาเอาเสื้อขาว
เสือกค่ะเสือกนี่ยังน้อยอยู่ได้เนาะ เพราะว่าบ่มีรถใหญ่บ่มีเครนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเพิ่นสิเอาขึ้นได้บ่จังใดก็รอลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะจังใดก็ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ อนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะขอเป็น กำลังแห่งใจให้ชาวบ้านโคกประวายในเด้อเนาะตอนนี้ก็กำลัง เฒ่าแก่แนวโฮมเนาะเพิ่นกำลัง พากัน หาวิธีพี่น้องเอ้ย หาวิธีเอาพระ ขึ้นเนาะ เพิ่นมอดแล้วบาด <laughs> รถเพิ่นมอดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิขึ้นเพิ่นสิเอาขึ้นได้หรือบ่เนาะหรือแนวใด ก็ถือว่าเป็นบุญอานิสงส์หลายหลายเนาะ อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้
ได้กระทะไหม เอาอันนั้นช่วงยกได้ เอาได้ห่อได้ห่ออันนะ
มันก็ ขามันก็พอแต่ท่วมหัวยืนมือชื่อมันรอบเนาะ ขามันก็ท่วมหัวแล้ว
เพิ่นกำลังหาแผนหรือว่าคิดวิธีเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย
สูงใครอยู่
จังใดก็ยากอยู่เนาะ <laughs> สิบ่ได้เพิ่งเคนรถเคนบ่นี่เคนมายกบ่พ่อใหญ่
บ่ได้บ่ได้เคนแล้ว
เฮ็ด
เขาก็เอาไม้นี่แหละกาดโลด ก็เอาไม้โล่โล่เล่น ตีนมัน ห้องเขาสู้ขึ้นมันก็กิ้งขึ้นน้ำไม้
อันนั้นเออ
สู้ขึ้นสู้ขึ้น
บัดสิเอาเพิ่นยกขึ้นแล้วสา
เอาไม้
ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นไหน
โอ้แล้วแทนก็ตั้งแต่แทนว่าผ้าก็ตั้งแต่ผ้า
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกิ้งขึ้นคือเมื่อกี้นี่บ่นั่นบ่ซะฮะ
วันนี้มันสิกิ้งขึ้น
ต้องไปหาไม้
แทนนั่นได้
ขึ้นแทนนั่นแล้วขึ้นแทนคือกัน
จ้างรถแทนเขา
<laughs> เฮ้ยเราว่าแบบอยู่พุ่นก็กิ้งขึ้นเลยเราว่าเพิ่น
กิ้งบัดเขามันมีบักล้อนั่น
มีหมักล็อก
บ่ เขายกแต่ละอย่างเพิ่นไม่ตั้งใส่อันนี้ได้ อยู่พุ่นนะ
เพิ่นไว้แต่ละอย่าง
เออเพิ่นไว้แต่ละอย่างเพิ่นไปตั้งใส่นี่บัดนี้เฮาอยากขึ้นตั้งแต่นั้น มีแต่จ้างรถแทนเท่านั้นมันยก
จริงอยู่บ่โอ้ยอุกอ่างโอ้ยไม่บอนหามขึ้นน้อยแท้บ่
ไม่อันนี้ก็
ยาโอ้ยเสียวเด้
หารถคือเราเว้าหนนา บ่ได้นะ
ไม่นั่นสิห้าก่อน
ไม่ก็ฮักกับแข้งคนนี่อีกกับปานนั่น มันเข้าไปอาจารย์ฮัก
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้ชูลูกหลานเด้อไปหารถนะ รถครับ
คันว่าบ่ได้ลีกะ
เอารถนั้นได้มาอยู่ค่ะไปเสร็จแล้วเว้าอยู่ ใหญ่ไปเว้ารถบ้านเมืองพีนเมืองพานนี่ยกโลดเราอ่ะ บ้านเมืองพีนเมืองพานเบิ่ง
<laughs>
บ่พร้อมมันจะเอาไปที่ได้ไหมบ่ค่ะ
อบไหลลงมาอีกแล้ว
พร้อมกับพร้อมกันนี่เด้เนาะมาฮอดได้สิบ่พร้อมกัน
พี่น้องเลยบาดนี้มานั่งอยู่เฮือนคือเก่า <laughs> พระพุทธรูปเพิ่นน่ะเอาลงได้พี่น้องเลยแต่ว่า เพิ่นเอาขึ้นอันน่ะบอนที่ เพิ่นเอิ้นอีสางบอนตีนพระบ่หรือในใดอันนั้นน่ะบอนเพิ่นซบใส่นะตีนพระบ่หรือในใดพี่น้องเลยเพิ่นเอาขึ้นน่ะยังบ่ได้เนาะเพราะว่ากำลังแฮงของคนเฮาเนี่ยก็คือสิบ่เพียงพอหั่นนะจังใดก็เพิ่นเอาลงตั้งไว้บอนอันนั้นก่อน เพราะว่าอยู่วัดว่าอารามน่ะเสียโอนแน่ก็เลยอันน่ะมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังอยู่เฮือนพี่น้องเลย จังใดก็สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณแล้วก็ขอขอบใจนะ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้าหากว่าอันใดบ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี